โค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตาเกรียงไกรประกาศเป้าหมายของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสำหรับทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า คือซีเกมส์ในเดือนธันวาคมที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนี้ว่าเป้าหมายเพื่อรักษาแชมป์ซีเกมส์ยืนยันจะใช้ผู้เล่นดาวรุ่งรุ่นพี่ที่ไม่บาดเจ็บจะคอย support เท่านั้นตอนนี้ที่ฝึกหนักที่สุดคือเซตเตอร์นุกนิกณัฐนิชาใจแสนและลิเบโรเพื่อก้าวไปสู่เวทีโลกให้ได้ส่วนบุ๋มบิ๋มร่างกายน่าจะยังไม่พร้อมทำการฟื้นฟูอยู่รวมถึงน้องสองวิภาวีสีทองยูฟ่าดนพรสินโพส่วนเตยหัตถยาบำรุงสุขคิดว่าน่าจะบาดเจ็บไม่มากยืนยันผู้เล่นเราจากอเมริกาฝรั่งเศสตุรกีเกาหลีญี่ปุ่นทุกคนจะกลับมาช่วยชาติถึงไทยภายในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้มีเวลาฝึกซ้อมทีมประมาณสิบวันความคิดเห็นนี้บอกว่าเขาซ้อมเตรียมทีมเป็นเดือนนะแต่ก็ต้องเชียร์ทุกแมตช์ครับเราเชียร์เป็นกำลังใจให้ได้รับชัยชนะนะคะขอ support น้องเพียวคนเก่งเชียร์ทีมวอลเลย์บอลไทยครองแชมป์ครองเหรียญทองเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ